สวัสดีครับ ไม่ได้เจอยูโรนานแล้วครับผม สวัสดีครับ ไม่เห็นหน้ากันหลายวันเลย คิดถึงจังเลยครับ คิดถึงมาก วันนี้ฝนตกมากเลย นอนเย็นดี เย็นสบายครับผม ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> แตะไม่ได้เลยมือข้างหน้านี่ <laughs> ไม่ยอมให้แตะ <laughs> ไม่ยอมให้แตะ ดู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 จ้อง จ้องละจ้องละจ้องละอย่างงับนิ้วฉันนะ นิ้วขาดนะ <laughs> นิ้วขาดนะเนี่ย ฮัลโหล <laughs> เอ้ยงับมือละ งับมือละ ไม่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 เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นนะครับ ไม่เล่น เดี๋ยวเจ็บ ไม่เล่นไปเอาผ้านุ่นไป ไปเอาผ้าไปไปเอาผ้า เล่นผ้า เล่นผ้า ไม่เอา นั่งดีๆ นั่งลงดีๆ นั่งดีๆ <laughs> ชอบเล่น จะ2 ขวบแล้วชอบเล่น ยังชอบเล่นอยู่เลย ไม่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  <laughs> เดี๋ยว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 จะกล่อมนอน <laughs> เดี๋ยวจะกล่อมนอน วันนี้ได้กินกระดูกชิ้นโตโตไปชิ้นหนึ่ง ทุกครั้งจะหวง ตอนนี้ไม่หวงแล้ว ครับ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  ครับ <laughs> วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมนะเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว สองเราไม่ได้เจอ <laughs> ลองก็ลองบ่จบแม่นบ่ล่ะ นั่น คืนนี้ฝนตก <laughs> ตกแห้งในกะไค แม่นบ่ ตกแห้งในกะไค เนาะ คิดถึงผมไหมครับ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ไปกัดทำไมอ่ะ หืม ไปกัดทำไมอะเชือกอะ เชือกไปกัดทำไมเชือก ฮะ ดู มาดู ตกใจเงาในรถ <laughs> มาแล้ว ไปต้อนรับเร็ว เร็ว ไปต้อนรับเร็ว ไปต้อนรับเร็ว มาแล้วครับ เปียกฝนมาเลยครับ เปียกฝนมาเลยครับ พากันไปใส่บั้งลั่น น้ากับหลานเพิ่นสองคน เปียกมาเลย ตกแฮงแหน่กะไค ตกหมดคืนแหน่เด้อจ้า ฝนเอ้ยฝน ดู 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 ดีใจ ดีใจ <laughs> ดีใจมาก ชอบเล่น พอแล้ว พอแล้วครับ นู่น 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 เห็นอะไร เห็นอะไรนั่น หืม เห็นอะไรนั่น เห็นอะไร คาบขวดได้บ้านนี่ คาบขวดได้บ้านนี่ มานี่ มานี่ ฮะ มา มานี่มา มานี่มา มา มานี่เร็ว ไปเฮ็ดหยังอยู่หั่น จ๊ะเอ๋ ทางนี้ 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 ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ดู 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 <laughs> ทำอะไรมา หืม วันไหนฝนตกก็นอนบนรถ บางทีก็ไปนอนหน้าบ้าน จะต้องหาผ้าไว้ ไม่ให้เข้าบ้าน นอนนอกบ้าน ผมเป็นหมาเฝ้าบ้านครับ ผมเป็นหมาเฝ้าบ้าน <laughs> ชอบเล่น ชอบเล่น ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ลงข้างล่างแล้ว จะไปไหน หืม ลงข้างล่างแล้วจะไปไหน ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นมาละ จะเอาเชือกไปทำอะไร หืม ไม่เอานะ ไม่เล่นเชือกนะ จะเอาเชือกไปทำอะไร อือหือ เอาเชือกไปทำอะไร ฮะ แตะไม่ได้เลยนะ มือข้างหน้าคนนี้นะ มือข้างหน้านี่แตะไม่ให้ ยอมให้แตะเลย นี่ นี่ <laughs> ไม่ยอมให้แตะเลยนี่ เนี่ย นั่น หวง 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 <laughs> หวงมาก ขอหน่อยมือนะ ขอหน่อยมือนะ เร็ว สวัสดีครับ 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 ครับ ข้างนี้ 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 ครับ เอาข้างนี้ ข้างนี้ เฮ้ย น่ารัก ข้างนี้ สวัสดีครับ <laughs> ยูโรเอ้ย